สีสันปั่นสุข บนเส้นทางสร้างสุขหมายเลข 3144 ริมอ่างบางพระนะครับ อ่ะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ โค้งศาลเจ้าเตียวหุยแล้ว 5 นาฬิกากับ 20 นาทีแล้ว โอ้โห ขบวนก๊วนใหญ่ไปกันแล้วนะครับ หายวับไปกับตา แต่ขบวนก๊วนบ๊วยสายเบิร์น นางฟ้าสุลำดวนคนใจ สว ก็กำลังปั่นนำ สว นะครับ สร้างสุขไปด้วยกัน ออกกำลังกายดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะ มีคุณลุงชัยพล ชัยพิเดช คุณลุงเมียนนะ หรือว่าคุณลุงสุขบัญชา โพธิ์สุวรรณนะ ตามด้วยนางฟ้าฝาแฝด นี่เลยนะ นางฟ้าเย็นตาโฟ ปั่นสุขไปด้วยกัน ดูแลสุขภาพไปด้วยกัน เยี่ยมมากๆ เลย สุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆ ด้วยจักรยาน อ่ะ เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ ปั่นแค่ไหว ความเร็วประมาณนี้ถูกใจป๊าๆ เลยนะ <laughs> 29 30 ไปเรื่อยนะ อ่ะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ